สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาดูรถรบนนะครับแล้วก็รถอัดหินเข้าเส้นทางสายแม่น้ำเหมือนเดิมนะ สำหรับช่วงนี้ก็มีการอัดหินในเส้นทางสายแม่น้ำนะ ก็มาพบกันที่จุดตัดทางรถไฟนะครับถนนพระราม 4แถวคลองเตยนะ วันนี้พิเศษหน่อยนะครับวันนี้ท่ามกลางบรรยากาศสายฝนปล่อยๆนะ เราจะมาดูรถ อัดหินนะครับผ่านจุดตัดพระราม 4ในบรรยากาศฝนตกกันนะครับ ก็ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า เสียงเครื่องกั้นก็ดังแล้วนะ ตอนนี้เครื่องกั้นนะครับกำลังลงนะ ทางด้านฝั่งนี้ลงเรียบร้อยนะครับผม เรามารอทางด้านฝั่งโน้นนะ แล้วเดี๋ยวก็จะได้ชมนะครับรบน.ก็เครื่องกั้นไม้กั้นทางด้านฝั่งนู้นก็ยังไม่ลงนะครับผม คาดว่าน่าจะกำลังรอไฟแดงอยู่นะ ฝนก็ตกนะผมบรรยากาศแบบนี้ <laughs> กำลังลงแล้วนะครับเครื่องกั้นนะ ตอนนี้ผมก็ลงทุนนะครับมายืนถ่ายกลางสายฝนเลยนะ เดี๋ยวกลับบ้านไปนี่ต้องไปอาบน้ำสระผมสักหน่อยนะครับผม <laughs> นะครับพนักงานเครื่องกั้นนะครับ ซุ้มพระราม 4ก็กำลังโบกธงเขียวนะ ให้สัญญาณกับรถรบนนะครับผมที่กำลังจะผ่าน มาแล้วครับ ก็บรรยากาศเย็นสบายนะวันนี้ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะผม มาแล้วครับรบนนะครับ มาพร้อมกับรถอัดหินนะครับ แต่ของหายากแบบนี้ต้องถ่ายไว้นะครับผม นี่นะ ก็เป็นพวกรถโยธานะผม เลี้ยวซ้ายนะครับเข้าเส้นทางรถไฟสายท่าเรือคลองเตยนะ ค่อยๆเลี้ยวไปแล้วครับ ก็ถือได้ว่าเป็นของที่หายากนะสำหรับในเส้นทางสายนี้ ปกติเส้นทางสายนี้เนี่ยก็จะเห็นพวกขบวนรถน้ำมันนะครับแล้วก็รถคอนเทนเนอร์ นานๆจะได้เห็นรบน.แล้วก็รถอัดหินมานะครับผม โอเคนะ มีบรรยากาศชุ่มฉ่ำเลยฝนตก <laughs> นี่นะครับ หลังจากเครื่องกั้นขึ้นรถก็ผ่านกันเยอะแยะเลยนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับอย่าลืมนะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม แล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนในบรรยากาศสายฝนชุ่มฉ่ำนะ ก็ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพนะครับสวัสดีครับ